บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านายฤทธิพล สมฤทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato สันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโขตาเทวตาสยาธาปินามะภราวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังสปะปสารยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอรหังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเก อิมังครังอภาสีมหาสมายโยปวานาสมิงเทวกยาสมาคตาอัคตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคติอรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังครังอภาสี ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกสุสาระชีวะเนตานิคเหตาวา อินทริยานิราคันติปณิตาติ อรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังครังอาภาสีเชตวาขีรังเชตวาปริคัง อินทาขีรังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลา จักขุมัตตาสุสันสุทันตาสุสูนาคติอรโคอปรา เทวตาภควโตสันติเกมังคลาอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอภายภูมิงมหายามานุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอรโคภควาภิกขุอมเตสีเยพุญเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติภควันตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตามัทธารังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควตังตังเอตัมปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยาธัมปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตัมปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังนุสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกัมมนุสกัสสามิยถาภูมาตถสิตาเยสิตาคิริขภารังปหิตตาสมาหิตาปุรุสิหาสวะสันลิมนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทัตตามานาสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวา วเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสถาสวะเกสสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัพตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกทัตตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสามาทัสสงอเปเกนะตมัทขุงทิสาสภาภุราอหุงตัญจสภาอภิญญายะวะวะขิตาวานะจักขุมาตโตอมตยิสถาสวเกสสเรระเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปโส สัตตสหัสสาวยคาภูมากัปปิลวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนัง ชาสหัสสาหิมวัตตา ยะขานานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวารันโตยัสสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนังสัตตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวารันโตยัสสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนังอิเจเตโสระสัสหัสสายะขานานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวารันโตยัสสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนัง เวสามิตาปัจจสตตายะขานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒมโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนังกุมพิโรราชไขโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชไขโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธาปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุปตาปิตัสสะพหาโวนธนามาภาพลาอิติมันโตชุติมันโตวานัมันโตยัสสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกขุนังสติวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุ ระโหตปัสสัสติกุมภรนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุ ปุปตาปิตัสสะพหาโวอินทนามา มหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวานัมโตยัสสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุปตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานัมโตยัสสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนังอุตตรัญจาทิสังราชา กุเวโรตปัสสสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุปตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวานัมโตยัสสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิโรระหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธละมนาอทังสุวานิกปิลวัฏเวเตสังมายามนิโนทัสสา อคูวจานิกาสทามายากุเทนทุเวเทนทุ วิภูจาวิภูโตสหชนะโนกมะเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนันโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจมาตริ จิตตเสโนจะคันธโมนโรราชาชโนสโภ อาคูปจาสิโขเจวะทิมพารุสุริยวชสายเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุภิวัฒมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนังอัฏฐคูนามาสานาคาเวสลาสหัตตชกากัมพลัสสตราอาคูปยาคาสหายาติภิยามุนันทัตตรัฐาจาอาคูนาคายาสเสโนเอรมโนมหานาโคสุปะคัสมิติวนังเยนาคาราเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปคีวิโสดาจักขูเวหายสาเตวนามาชาปตตาจิตตราสุปนาอิติเตสานามังพยันตถา นาคาราชานาบสีสุปันนโตเขมมังกสีพุทโธสัทธาหิ วาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมังกสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวัสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกรกัญชามาพิสมาอสุราธานะเวคสาเปปจิติสุจิจิจจะปหารโทนมุจิสหัสตัญจะภริปุตานังสเพเวโรจนามากาสานยะอิตวาภริเสนังราหุภะ ราหุพัทธามุปาคมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสติวนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคมุง วรุณา วรุณาเทวา โสโม จะ ยัสสสา สหเมตตากรุณากยิกา อาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสสหกายาสพเพนะตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุทาสัพติวนังเวทูจะเทวาสหลิจะอสมาจะทุเวจมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมัทวลหกาวาสนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสหกายาสเพนะตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสัพติงวนังอถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริธากาจะโรชาจะ อุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตา จะอเนชกาสุริยรุจดาอาคูอาคูวะสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสหกายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูนโมปทุสิการาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสหกายาสเพนะตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสาโอทาตะขยะขยหาปโมขขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารัคชามิสกาจยัสสสิโนท่านยังอาคาพชุโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสสหกายสเพนะตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโน โมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจยัสสสิโนสัมพิตกาลามเสถา ชตินามาจาสวานิมานะรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตตาทัสเสเตทัสสหกายสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนะนัตตวนิโนนามันวะเยนะคันฉุงเยจันเยสทิสาสหภวุธาชาติมะกีรังโอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคตานังนาคังจันทังวะอสิตาจิตังสุภามาปรมัตโตจาปุตตาทิมันโตสหสานังกุมารโรติโสจะโสปะคัสมิติงวนังสหสะพระมะโลกานังผาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสถาอิสระอคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหริโตปริวาริโตติจัสสเพภิกันเตสินเทเทเวสภามะเก มารัสเสนาภิกามิปัสสะกนะทัสสะ วัตถิยังเอถาคาถารัถาพันธถาดาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกนะหเสนังอเปสยิปานินาตลมาหจจสรังกตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทอาสยังวัเสตัญจัสสพังอภิญญายะวะวะขิตาวานัจกุมาตโตอมตยิสถาสัพพเกสสเนรเตมารัสนาภิกันตาเตวิชานันทาภิกขโวเตจะอัตตปมังกรุสุตวาพุทธศาสนัง วิตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมปิยชยุงสเพวิชิตาสังขมาพยาติทายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสวกาเตชเนสุตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาภูตุงคังคาจะ สัพพมะชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนันทินาทีชยชยคโคละตุละนิสัยในรายสายเสนาเมรุราชาพลนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนทานาคีปิศาจภูตกาลีชยชยทุนิเมตตาโรคีชยชยสิงคีสุทธานามุขชา ชยชยชยวรุณมุขาสัตตาชยชยจัมปาทินาคากุลคันทกชยชยคชคนนตุรงสุการะผู้ชงสีหพยคาธิปาชยชยวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาชีวีชยชยคะ ธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสถินสทาชยชยมังคราชรัญชาภวะเคชยชยวรุณยักเข ชยชยรักเสสุระพุชเตชาชยชย พรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปฐวิงสพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมโหมเหสุโรหาโรหาดินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจาเวนัตโยจากุเวโรวานุรุโนปิจาอคิวายโยจาปาชุนโหกุมารโรทัตถรัตถโกอาทารัสสะมหาเทวา สิทธิตาปัสสะอาทายโยอิสิโนสาวกาสภาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะ ชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจาปปิมัตโตปราชิโยอุโคสยัมภุริมันเตปโมทิตาชยตถาพมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจาปปิมัตโตปราชิโยอุโคสยัมภุริมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปมิมัตโตปราชิโยอุโคสยัมภุริมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปปิมัตโตปราชิโย อุโคสยัมภุริมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนาคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจะ มาลัสสะจัปปปิมัตโตปราชิโยอุโคสยัมภุริมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปปิมัตโตปราชิโยอุโคสยัมภุริมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสกายานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสปทวิปุคะเรอภิเสเกสภาพุทธานังอคปโตปโมทติสุขนาคตังสุมังครังสุปาภัตตังสุหุปติตัง สุขโน สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตตวานะ ลภันตเถ ปทักขิเน เต อัฏฐลัทธาสุขิตา วิรุฬหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสห สัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุ โภโต เยเทวา อัสมิง ทะเน อธิคตา ทีฆายุกา สทาโหตุ สุขิตาโหตุ สัพพทา รักขันตุ สัพพสัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสนัง ยากาจิปทนาเตสัง สัพเพปุเรนตุ มโนรถายุตตะกะเล ปวัสสตุ วสังวสาวราหากา โรคาจุปัทถวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพทา กายสุขัง จิตตสุขัง อรันตุ ยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสวัตถิยังวิหารติเชตาวเน อนากัมปิณิกาสะอาราเม ตัตระโข ภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทโวจะ อุปทวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปทวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัญญาปติปัฏฐปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัญญาปติปัฏฐปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตังปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจายโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอาสังเฮรังอสังกุปังตังวิธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตัมปังโคชยามรณังสุเวความความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนานะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตัมปิงอโหรตามัตตันทิตังตังเวภเรการันโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขา สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเกิด พอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายมิได้ ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตาวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโถ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะริงคะรัง อีวังประดุจนั้นว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิโรชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุภนโตเยเทวะอาสมิงทะเนอธิคตาเทคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุสุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชยะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัพเพสมัตตินังสมิชันตโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตธัมมะทะเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนะเตทาวิหารมันทะเลเทราจามาชายนาวกาจาภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจาอิสรา สัปปานะพุตตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภชาเยปิจาอัฏฐสัมภาวาสังเสราชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมัตวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสากโรนตุสังขยังหตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทธราจปุคตาสังโฆโหตุสมะโควะอาชายะจาหิตายะจาอมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒีจะปะปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิ ปาณิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันตุกะเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทธังเนตุเมธานิงเมตตาปิตา จะอัตตาระชังนิจังรักขติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภาสัมปติสิทยาทานัง ทัทันตุสถายะสีรังรักขตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถิโหตุเนรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถิโหตุเนรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพ พะสังฆานุภาเวนะโสถิโหตุเนรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจายังพรังอรันตานันจาเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจายังพรังอรันตานันจาเตชนะรักขัง พันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจายังพรังอรันตานันจาเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจายังพรังอรันตานันจาเตชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจายังพรังอรันตานันจาเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจายังพรังอรันตานันจาเตชนะ รักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจายังพรังอรันตานันจาเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจายังพรังอรันตานันจาเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจายังพรังอรันตานันจาเตชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อโมเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ